เรื่องเสียงหัวใจหลังสายฝน โดยเรื่องสั้นของลูกนัท เสียงสายฝนโปรยปรายลงบนหลังคาบ้านไม้เก่าหลังนั้นนัทชายวัยสามสิบต้นๆนั่งมองหยาดฝนผ่านกระจกหน้าต่างดวงตาของเขามีรอยเศร้าซ่อนอยู่ความทรงจำเมื่อสิบปีก่อนยังคงชัดเจนอยู่ในหัวเสมอ ภาพของคานามิหญิงสาวชาวญี่ปุ่นผู้เป็นรักแรกและรักเดียวของเขาขอเลิกกับเขาเพื่อหายตัวไปตายเพียงลำพังโดยทิ้งให้เขารอคอยวันที่เธอจะกลับมาแต่เธอก็ไม่กลับมาเธอจากเขาไปตลอดกาลจากโรคร้ายในสมอง ตั้งแต่นั้นมานัทก็ไม่เคยเปิดใจให้ใครอีกเลย สิบปีที่ผ่านไปเขาทุ่มเทให้กับงานและความเงียบเขาเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่เคยลืมความรู้สึกที่มีต่อคานามิได้เลย จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนรักของคานามิที่ชื่อมิจังโทรมาหาเขา นัทจังกลับมาที่นี่หน่อยสิมีคนอยากเจอเธอ เสียงนั้นเรียบง่ายแต่บางอย่างในหัวใจของนัทบอกให้เขาเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆในต่างจังหวัดที่เขาเคยอยู่กับคานามิก่อนที่คานามิจะบอกเลิกกับเขาก่อนที่เธอจะจากเขาไปตลอดกาล เมื่อมาถึงเขาได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่โตขึ้นจากความทรงจำเลือนลาง เด็กหญิงที่ชอบวิ่งตามแกล้งเขาเสมอในตอนนั้นซูริ ตอนนี้เธอกลายเป็นหญิงสาววัยยี่สิบต้นๆผมยาวสลวยแววตาสดใสและมีรอยยิ้มที่ทำให้นัทเผลอมองนานกว่าที่ควรจะเป็น พี่นัทจำหนูได้ไหมคะ จำได้สิซูริใช่ไหมตอนนั้นหนูยังตัวเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้โตแล้วนะคะแล้วก็พูดไทยได้ด้วย เสียงของเธอนุ่มนวลแต่แฝงความกล้าบทสนทนาง่ายๆกลับทำให้นัทรู้สึกแปลกๆเหมือนหัวใจที่เคยเย็นชาเริ่มอุ่นขึ้น หลายวันผ่านไปซูริมักจะมาหานัทที่บ้านบ่อยๆเธอพูดคุยชวนหัวเราะทำอาหารให้เขาเองก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่เคยหายไปนาน แต่ทุกครั้งที่มองหน้าเธอเขาก็อดคิดถึงคานามิไม่ได้ วันหนึ่งขณะฝนตกอีกครั้งเหมือนวันแรกที่เขาเจอคานามิซูริเดินเข้ามาพร้อมร่มในมือเธอมองตาเขานิ่งแล้วพูดด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย พี่นัทหนูขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ได้สิว่าไง หนูแอบรักพี่มาเป็นสิบปีแล้วหนูหวังว่าพี่จะชอบหนูบ้างก็ยังดี นัทอึ้งไปทันทีหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เหตุที่หนูแกล้งพี่ตลอดตั้งแต่แรกเพราะหนูแอบรักพี่นั่นเองตอนนั้นหนูรู้ว่าพี่มีแฟนอยู่แล้วหนูก็พยายามตัดใจแต่พอหนูรู้ว่าพี่กลับมาโสดหนูตั้งใจเต็มที่เลยฝึกหัดพูดภาษาไทยเพื่อพี่โดยเฉพาะ น้ำตาของซูริไหลอาบแก้มเธอยิ้มทั้งน้ำตา นัทไม่รู้จะตอบอย่างไรเขาได้แต่มองเด็กสาวที่โตขึ้นตรงหน้าอย่างปลื้มปริ่มและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน วันเวลาผ่านไปนัทเริ่มเปิดใจเขาเรียนรู้ที่จะยิ้มอีกครั้ง เขาพาซูริไปยังสถานที่ที่เคยมีความทรงจำกับคานามิและที่นั่นเขาพูดเบาๆในใจ คานามิขอบคุณที่ให้ผมได้รักใครอีกครั้ง ซูริยืนอยู่ข้างๆเธอยื่นมือมาให้อย่างอบอุ่น นัทจับมือเธอไว้แน่น แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านทุ่งดอกไม้สีขาวราวกับโลกกำลังยิ้มให้กับพวกเขา และเรื่องราวของนัทก็จบลงตรงนี้ เขาไม่ได้ลืมคานามิแต่เขาเรียนรู้ที่จะรักอีกครั้ง ผ่านผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าซูริ บางครั้งความรักไม่ได้ตายจากเราไปมันเพียงแค่รอให้เราเปิดประตูหัวใจอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น